มื้อนี้นะครับได้มีโอกาสได้เอาแมสนะครับมาร่วมบริจาคนะครับกับทั้งพี่จอนนี่เดี๋ยวเฮากะไปพูดคุยกับพี่จอนนี่กันจักหน่อยนะครับเชิญครับ ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับพบกันกับพ่อหมอเกษตรมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสได้เอาแมสนะครับ มาร่วมบริจาคนะครับกับทั้งพี่จอนนี่มือปราบนะครับตัวนี้ก็คือ ทั้งลูกศิษย์ลูกหานะครับร่วมสมทบทุน ซื้อแมสนะครับซอยกันนะครับ มาให้บุคลากรที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับแล้วก็มาฝากพี่จอนนี่เดี๋ยวเฮากะไปพูดคุยกับพี่จอนนี่กันจักหน่อยนะครับผมว่า
Okay.
เพิ่นสิมีหยังฝากถึงกับ พี่น้องนะครับทั้งประเทศไทยเฮานี่แหละนะครับว่าช่วงนี้เป็นจังไดแบบไหนของเพิ่นนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับขึ้นมาหาพี่จอนนี่
อืม
นะครับก็เพิ่งก็ ล่านะครับเบิ่งแล้วคือล่านะครับช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็
อืม
เกษตรกรทุกคนหรือว่าพี่น้องที่เบิ่งติดตามพี่จอนนี่อยู่ก็ เบิ่งนะเพิ่นจะเหนื่อยหนักนะครับเพราะว่ากับ
ครับ
โควิดเมื่อกี้แม่นบ่พี่
แม่นครับ
เป็นยังไงนะครับช่วงเมื่อกี้หนักบ่
เหนื่อยแบบบักคักเลยล่ะครับเพราะว่ามันใช้สมองหลาย
ครับ
ทุกวินาทีทุกสายที่ติดต่อมามันคือชีวิต
ครับผม
ที่อ้ายจะถิ้มบ่ได้เลย มันเป็นรายละเอียดที่บ่แม่นคือรายละเอียดของการทำงานทั่วไปมันรายละเอียดมันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของทุกลมหายใจ
ครับผม
มันก็เลยต้องใส่ใจทุกรายละเอียด
ครับ
การประสานงานเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิได้ขึ้นรถกลับมาบ้านเรา มันบ่แม่นเรื่องธรรมดามันแม่นคือสิรับมาผ้าป่า รับมาสงกรานต์ทั่วไป
ครับ
พอรถทุกคันพอขึ้นรถอ้ายต้องยิงยาวมาขี้มาเยี่ยวอยู่ปลายทางเลยนะ
บ่จอดเลยแม่นบ่ครับ
บ่จอดบ่จอดบ่ได้มันเชื้อมันมีเกี่ยวกับเชื้อ
ครับผม
เพราะคนที่ขึ้นรถอ้ายนี่คือ คนป่วย ที่เฮาต้องฟ้าวเอาเขากลับมารักษา
ครับ
คันเขายังอยู่เตียงเขาก็บ่มี ยาเขาก็บ่มี ไหนจะตกงานอีกเงินติดโตก็บ่มี
ครับ
บางคนถูกไล่ออกจากห้อง เขาปิดเขาบ่ให้เช่าแล้วเขาบ่ให้อยู่แล้ว ทุกคนหาทางดิ้นรนกลับมาบ้านเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นโจทย์ที่สำคัญสำหรับอ้ายที่อ้ายต้องบูรณาการสมันสมองของเจ้าของ
ครับผม
มันเลยกลายเป็นต้องใส่ สมองหลาย
ครับ
แต่ก็ดีใจเกือบ 2,000 ชีวิตที่อ้ายได้เอากลับมารักษาอยู่บ้านเฮา ตอนนี้บางคนก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว บางคนก็ไปกักตัวอยู่เถียงนาอากาศดีๆนำบ้านเฮาแล้ว
ครับผม
ดีใจ แต่ก็ยอมรับว่ามื้อนี้น้องลามาก็เป็นมื้อที่20ของอ้ายได้นี่
ที่บ่ได้พักผ่อนเต็มที่
เป็นมื้อสุดท้ายที่อ้ายปิด หยุดภารกิจอย่างเป็นทางการ
ครับ
วันที่ก็คือวันที่15มื้อนี้คือ15สิงหาเนาะ
ครับผม
ที่ไทยน้องนุ่งมาไทยมายาม
ครับ
ก็ขอบคุณโตและทีมงานที่เอาแมสมาให้พี่น้องเฮาที่มาบริจาคอ้าย
ครับผม
อ้ายก็ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ปกติช่วงนี้ก็ ต่อจากนี้ไปก็คือสิบ่ได้รับแขกกันละเพราะว่าสิขออนุญาตพักผ่อนก่อนอยากจะเก็บชีวิตที่มันเหลือไว้หากเทื่อมีโอกาสได้กลับมาซอยพี่น้องเฮาอีกในโอกาสหรือวิกฤตต่อๆไป
ครับ ครับผม
บ้านเมืองเฮามันบ้านเมืองเฮาตอนนี้ก็มีแต่พี่น้องเฮาให้เราเบิ่งแยงกันเนาะ
แม่นครับ
สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจที่มีให้กัน อ้ายเป็นผู้หนึ่งที่เป็นเฟื่องตัวน้อยๆ ที่มีชื่อเสียงพอเอาชื่อเสียงเป็นประตูบานใหญ่เปิดรับช่องทางซอยเหลือคนใด
ครับ
ก็ดีใจอยู่ อย่างน้อยๆก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่
ครับผม
แต่ก็ห่วงแต่ร่างกายตัวเอง คันเป็นแบตตอนนี้มันกระพริบแล้วมันกระพริบไปดนละ
แบตก็เริ่มที่
มันสิเบิดเหรอ
ครับผมจะเริ่มที่
มันต้องชาร์จนะ
ครับผมก็เริ่มจะให้พี่จอนนี่พักผ่อนนะครับหลายๆเนาะห่วงสุขภาพตัวเองแน่นะครับกะเขาก็ห่วงผู้อื่นมาหลายแล้วพี่แม่นบ่ครับนะครับมื้อนี้นะครับพ่อหมอกะขอบคุณนะครับ
แม่นครับ
กับทั้งลูกศิษย์ที่นะครับบริจาคสมทบเงินนะครับซื้อแมส มามอบให้กับทั้งพี่จอนนี่นะครับแล้วก็ให้ทั้งพี่น้องหลายๆคนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะเอาไปมอบต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาดูแลผู้ป่วย
ครับผม
ที่เขาได้ใส่อยู่ตลอดเขาต้องเปลี่ยนต้องใส่ตามศูนย์กักตัวต่างๆ
ครับ ครับผม
ของอำเภอของจังหวัดบ้านอ้าย
ครับ
นะครับก็ขอบคุณผมน้องนุ่งมาเยี่ยมมายามครับ
ครับผม ครับ
อ้ายก็ได้รับผลกระทบอย่างเช่น ธุรกิจของอ้ายตรงนี้อ้ายก็ปิดโควิดมาแต่เดือนละบุ
ครับ
เธอเสียดายหน้าเขาเขียวๆเป็นตาทายลูก
<laughs> แมนอยู่ครับแมนอยู่
นั่นก็ มาถือโควิดนะ
ครับผม
ก็บ่เป็นหยัง พี่น้องเขาเจ็บคือกันอ้ายก็เจ็บนะ ก็สู้ไปนำกันเท่านั้นตัว
สู้ไปครับตอนนี้กันเนาะครับเนาะ
สู้ไปนำกัน ไอ้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กับทุกคน FC ช่องนี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปโดยเร็วนะครับผมเอายังไล่ว่าได้ผมยังติดเข้ามาระเบียบระเบียบในของตำรวจอยู่
ครับผม
นะครับแต่ในใจผมเนี่ย เกินล้านครับประชาชนครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ